ผักเสี้ยน ประโยชน์และข้อควรระวัง ทั้งต้นนำมาดองรับประทาน มีสรรพคุณช่วยขับระดูของสตรี ช่วยบำรุงเลือดลม บำรุงร่างกาย และให้พลังงาน สำหรับวิธีการทำผักเสี้ยนดองก็คือ ให้นำผักเสี้ยนมาหั่นให้มีขนาดพอเหมาะ แล้วนำไปตากแดดพอหมาด เพื่อกำจัดกลิ่นเหม็นเขียว หลังจากนั้นให้นำข้าวเย็นสุกหนึ่งกำมือ ต่อผักเสี้ยนห้าถ้วยแกง นำมาขยำกับเกลือ ให้มีรสเค็มเล็กน้อย เมื่อเสร็จแล้วให้นำผักเสี้ยนที่เตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วเติมน้ำตาลโตนดห้าช้อนแกง คลุกเคล้าจนเข้ากัน และปิดฝาภาชนะตั้งทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ คืน ผักที่ดองจะมีรสเปรี้ยว สามารถนำมารับประทานได้ ผักเสี้ยนดองเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ที่ขาดสารอาหาร เช่น การขาดวิตามินเอ หรือเป็นโรคโลหิตจาง มีปัญหาเรื่องระบบลำไส้ เพราะนอกจากจะมีเส้นใยอาหารสูงแล้ว ยังสามารถช่วยขจัดสิ่งตกค้างที่อยู่ในลำไส้ได้อีกด้วย ช่วยแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย แมงป่องกัด หรืองูกัด โดยใช้ทั้งต้น หรือใบ ใช้ตามพอกบริเวณที่มีอาการแต่ไม่ควรพอกนาน เพราะจะทำให้ผิวไหม้ได้ ทั้งต้นนำมาตำแล้วพอก ช่วยให้เลือดมาเลี้ยงที่ผิวหนัง และช่วยแก้อาการปวดเมื่อยได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ใบมาตำแล้วทาช่วยแก้อาการปวดเมื่อยได้เช่นกัน ข้อควรระวัง สตรีห้ามรับประทานในปริมาณที่มาก เพราะจะทำให้ระดูพิการ มีระดูขาวมากผิดปกติและมีกลิ่นเหม็นมาก ไม่ดีต่อมดลูก และสำหรับสตรีแม่ลูกอ่อนควรระวังในการรับประทาน เพราะอาจจะทำให้เป็นลมได้ ผักเสี้ยนสดจะมีสารไฮโดรไซยาไนด์ ซึ่งมีพิษต่อประสาทส่วนกลาง สารนี้จะสลายไปก็ต่อเมื่อนำไปต้มหรือดองก่อนนำมารับประทาน